สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นำเสนอรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูครับ รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู เปิดดำเนินกิจการและให้บริการโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการ และมีบริษัท นอร์ทเทิร์น บางกอกโมโนเรลจำกัด บริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนแล้วก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทระบบขนส่งมวลชนจำกัดมหาชน เป็นผู้ดำเนินกิจการและให้บริการอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทาน สามสิบ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นเวลา สามสิบปีครับ สำหรับเส้นทางเนี่ย จะเริ่มต้นจากสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ สิ้นสุดที่สถานี กรุงเทพมหานคร คลิปวิดีโอนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับแล้วก็ การนำเสนอเนี่ยจะเริ่มนำเสนอเป็นตัวอย่างจากสถานีบางชันครับ สิ้นสุดที่สถานีนพรัตน์ครับหรืออาจจะ ไปสิ้นสุดที่สถานีวงแหวนรามอินทราครับ ซึ่งเป็นสถานีที่อยู่ใกล้เคียงกันกับ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราแล้วก็ศูนย์การค้าเดอะโคมารามอินทรา รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูเนี่ย เปิดเดินเส้นทางและให้บริการในวันแรกเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นมาครับ ถึงแม้ว่าสายสีชมพูเนี่ยจะมีเส้นทางเหมือนที่ผมได้บอกก็จริงครับจำนวน สามสิบ สถานีครับแต่ทว่าที่สถานีเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีเนี่ย จะมีเส้นทางสายย่อยครับก็คือนับจากสถานีเมืองทองธานี สิ้นสุดที่สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ซึ่งเป็นสายที่แยกออกมาตั้งหากจากสายหลักครับ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังสถานีทะเลสาบเมืองทองธานี จะต้องลงที่สถานีเมืองทองธานีก่อนแล้วก็ ทำการเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนชานชาลาที่จะเดินทางไปยังเขตพื้นที่ของเมืองทองธานี นี่คือ ขบวนรถของรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูครับ การบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ย อาจจะมีความลำบากอยู่ระดับหนึ่งครับ สักครู่หนึ่งครับ นี่ครับ เส้นทางครับ มีประตูและกำแพงกั้นด้วยครับ เพราะว่าเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าที่วิ่งคู่กันกับเส้นทางบนท้องถนนครับ แล้วก็รางเนี่ยเหมือนจะไม่มีกำแพงกั้น ถ้าได้รับอุบัติเหตุอาจถึงแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้ครับ ตรงนี้ครับนี่คือบริเวณในเขตคลองสามวาครับ
สถานีต่อไป นพรัตน์ Next station นพรัตน์
ที่สถานีบางชันครับ นี่เป็นภัตตาคารอาหารครับ หัวปลาช่องนนทรีครับ สาขารามถนนรามอินทราที่มีชื่อเสียงขอโทษนะครับ นี่เป็นหน้าจอครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ก็ผู้โดยสารอยู่เยอะอยู่ ไม่สามารถบันทึกได้ครับ นี่คือห้างสรรพสินค้าแมคโครของบริษัท ซี พี เอ็กซ์ ได้จำกัดมหาชนในสาขารามอินทราก็ผมเนี่ยอยู่บริเวณตรงพื้นที่รามอินทราสิบสี่ครับ ตรงที่เห็นอยู่นี่นี่คือสวนสนุกสยามอเมซิ่งพาร์คครับ โดยมีชื่อเดิมคือศูนย์สวนสนุกสวนสยามครับ เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นสถานเป็นขออภัยนะครับ เป็นสยามพาร์คซิตี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสยามอเมซิ่งพาร์คครับ เป็นสวนสนุกที่ยังคงเปิดดำเนินกิจการอยู่ในประเทศไทย การบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยในช่วงสถานีนพรัตน์เนี่ยของดนำเสนอในเขตพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็วิทยาลัยแพทยศาสตร์บรมราชชนนีนพรัตน์วชิระครับ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และการพยาบาลเป็นศูนย์การค้าครับ ผู้เผยแพร่เนี่ยจะนำเสนอเนี่ยอย่างมากสุดจะทำให้นำเสนอไปจนถึงสถานีวงแหวนรามอินทราครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับและนี่เป็นโรงงานอะไรไม่ทราบครับ
นพรัตน์
วันและเวลาที่บันทึกเนี่ยตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีเป็นต้นมานี่ครับในระหว่างที่จอดสถานีครับนี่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 จะเป็นด้ามจับครับแล้วก็เป็นเสาครับภายในห้องโดยสารครับ หนึ่งขบวนเนี่ย มีอยู่สามตู้โดยสารครับ นี่คือขออภัยด้วยนะครับตราสัญลักษณ์ครับของเจ้าของโครงการและก็ผู้ดำเนินกิจการโดยอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานแล้วก็ นี่คือประตูครับ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานหรือบริโภคแล้วก็ มีกล้องวงจรปิดทำงานอย่าพิงประตูแล้วก็
สถานีต่อไป วงแหวนรามอินทรา
ระวังช่องว่างครับ
Next station Outer Ring Road รามอินทรา
ที่ท่านที่เห็นอยู่นี้นี่คือ ห้องบรรยากาศห้องโดยสารเก้าอี้นี้จะตกแต่งด้วยสีชมพูครับ สมกับ สีสายเส้นทางครับนี่คือ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะเป็นเข้าสู่เดินทางถนนนวมินทร์ได้ครับ โค้ทางหลวงรามอินทราของกรมทางหลวงกรมคมนาคม นี่น่าจะเป็นสวนสนุก หลังจากสถานี วงแหวนรามอินทราเนี่ย จะผ่านสู่ถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ทางพิเศษสายกาญจนาภิเษก เพื่อเข้าสู่สถานีรามอินทรากิโลเมตร เก้าถ้าไม่ผิด น่าจะเป็นกิโลเมตรเก้าครับ นี่น่าจะเป็นสวนสนุกแห่งใดแห่งหนึ่งครับ ไม่ใช่สยาม Amazing Park ครับ นี่ครับนี่คือศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราครับเดอะโพมา
วงแหวนรามอินทรา
รามอินทรา
Outer Ring Road รามอินทรา
ลงที่สถานีรามอินทราครับ ให้ดูห้องห้องโดยสารอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะลงแล้วครับ สักครู่เดียวครับ นี่คือตัวอย่างขบวนรถครับ สภาพหน้าตาแล้วก็จะน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อประตู ประตูกำแพงปิดด้วยครับ พอผมอยู่ที่สถานีวงแหวนรามอินทราครับ ไปแล้วครับนี่คือสายสีชมพูครับ ไปที่สถานีรามอินทรากิโลเมตรเก้าครับ ก่อนที่จะถึงสถานีต่อไปเนี่ย เข้าสู่ ทางด่วนกาญจนาภิเษกและก็ถนนกาญจนาภิเษกก่อนครับนี่คือ มาตรการรักษาความปลอดภัยครับต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่สามารถบันทึก จอแสดง ภายในขบวนรถได้ครับเพราะว่าผู้โดยสารเยอะมากครับแล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ได้กำหนดให้มีการ ให้บริการฟรีโดยไม่เสียค่าโดยสารครับ ทำให้ มีผู้มีผู้โดยสารอยู่เยอะมากครับ และในวันที่ สิบแปด ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย จะเปิดให้บริการ ด้วยการเก็บค่าโดยสารอยู่ที่ระหว่าง สิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาทครับ นี่คือสถานีวงแหวนรามอินทราครับ นี่คือศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับ แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ศูนย์การค้าเดอะฟลอร์มาร์ทรามอินทราครับ รหัสสถานีจะเป็น มองไม่ชัด พี เค ยี่สิบห้า ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง
นี่คือลิฟต์ครับ
พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ทางออกจะใช้บันไดครับ
Please queue up behind the yellow line
ฝั่ง ประตูเข้าออกเนี่ยจะมีอยู่สองทางครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ
and allow other passengers to exit the train first.
ไม่ควรทิ้งขยะแล้วก็ไม่ควรสูบ บุหรี่
Thank you.
นี่ครับ ตามป้ายนี่คือห้ามยืนหลังเส้นเหลืองครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะรางแบบนี้ครับ เพราะว่าทางไป หลังจากพ้นจากสถานีรถไฟฟ้า นี่ครับ เนื่องจาก มันไม่มีกำแพงหรือ พื้นกั้นเอาไว้ครับ จึงต้องมีประตูและกำแพงกั้นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด อันตรายที่จะเกิดขึ้น ให้ดูอีกทีครับ นี่คือ ป้ายชื่อสถานีวงแหวนรามอินทรา
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน
หน้าจอประชาสัมพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่เนี่ยก็ผมจะลงไปยัง
Please queue up behind the yellow line
ชั้น การจำหน่าย บัตรโดยสารและก็ชั้น
and allow other passengers to exit the train first.
เข้าออกผู้โดยสาร
Thank you.
สักครู่เดียวครับ การบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะไป โดนในเขตพื้นที่ของทางโรงพยาบาลผู้เผยแพร่ต้องขออภัยมาในโอกาสนี้ด้วยครับ นี่คือลิฟต์โดยสารครับเดี๋ยวผมจะลงไปให้ทุกท่านได้ดูครับสักครู่เดียวครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดติดต่อได้ตามนี้ครับ ผมลงที่ชั้นสอง
Attention, please queue up behind the yellow line
นี่คือ บันไดขึ้นลงครับ
and allow all
ระหว่างชั้นจัดจำหน่ายโดยสารชั้นเข้าแล้วก็
Thank you.
ชานชาลาครับนี่คือเส้นทางรถไฟฟ้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับคือ
กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลัง
ทางแยกเนี่ย สถานีเมืองทองธานีเนี่ยจะมี
พร้อมเปิดหลังคาให้ผู้โดยสารนั่งลงและรอ ขอบคุณ
เส้นทางสายย่อยครับ
Attention, please queue up behind the yellow line as usual
ก็คือเดิน ทางไปยัง ศูนย์ ศูนย์การประชุมและจัดแสดงนิทรรศการอิมแพ็คเมืองทองธานีแล้วก็ทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ซึ่งแยกออกมาต่างหากครับการเดินทางเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนขบวนรถไปยัง ชานชาลา สายย่อยครับ นี่ครับ เป็นสีชมพูครับ คลิปวิดีโอเนี่ยจะปิดท้ายกันไปด้วย นี่คือ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารครับแล้วก็ ประตูเข้าออกแล้วก็
กรุณาเข้าแถว
เครื่องจัดจำหน่าย
สัมภาระหลัง
บัตรโดยสารครับ
พร้อมเปิดหลังคา
นี่ครับที่เป็นตู้แบบนี้ครับ
รถออก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชี้ดูครับเพราะว่า อันนี้ให้ถ่ายตรงเครื่องโดย
Behind the
เครื่องจำหน่ายบัตรโดยสาร
and allow all passengers to exit the train.
นี่คือประตูเข้าออกครับ ใช้บัตรแปะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แล้วก็เป็นห้องจำหน่ายบัตรโดยสารครับ
และวางสัมภาระหลัง
พร้อมด้วยประชาสัมพันธ์
พร้อมเปิดหลังคาให้ผู้โดยสาร
นี่คือตัวอย่างของ
ขอบคุณ
รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูครับ
Please queue up behind the yellow line as usual
ขอได้รับความขอบคุณจากผู้เผยแพร่ครับ
passengers to exit
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมครับและกลับมาพบกันใหม่ได้ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ